สวัสดีค่ะ เบญญาทิพย์ พัฒนะเสรีพงศ์ข้าวโพดนะคะ ค่ะความรู้สึกกับกิจกรรมครั้งนี้นะคะ คือดีใจค่ะ แล้วก็ภาคภูมิใจมากที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ ส่งกำลังใจให้ทัพนักกีฬาของเราอะค่ะ1 กิโลวันนี้บอกเลยว่า <laughs> ค่อนข้างเหนื่อยค่ะ แต่ว่าสู้ค่ะ <laughs> แล้วก็คือภูมิใจค่ะที่ได้มีส่วนร่วม ก็ความเหนื่อยก็หายไปเลยค่ะ <laughs> ตรงนี้คือเป็นความใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้วิ่งถือธงชาติครั้งนี้ก็คือประทับใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ค่ะก็คือการวิ่งถือธงชาติ 1 กิโลนะคะ ที่ขึ้นเนินว่าเหนื่อยแล้วนะคะ ก็ยังจะเทียบไม่ได้กับนักกีฬาที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยเราค่ะ ที่ไปแข่งเนาะเพราะว่าเขาต้องฝึกซ้อมมากแล้วก็เหนื่อยกว่าเรามากเลยอะค่ะ ส่งกำลังใจถึงนักกีฬาทุกท่านเลยนะคะ สู้ๆนะคะ แล้วก็คว้าเหรียญทองกลับมาให้ประเทศไทยค่ะ